พระอสว.บอกข่าว โรคไข้เลือดออก หรือไวรัสแดงกี มียุงลายเป็นพาหะนำโรค ที่อยู่ในต่อมน้ำลายของยุง แต่แพร่มาสู่คน ผ่านการถูกยุงกัด เมื่อไวรัสแดงกีเข้าสู่ร่างกายของเรา จะเกิดผนังเส้นเลือดเปราะบางและแตกง่าย ส่งผลให้มีเลือดออกจากเส้นเลือดพบเป็นจุดแดงเล็กๆตามส่วนต่างๆของร่างกาย และด้วยเหตุนี้เอง เราจึงเรียกโรคนี้ว่าโรคไข้เลือดออก ไวรัสแดงกีมีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ และทั้ง 4 สายพันธุ์นี้ยังไม่มียาต้านเชื้อไวรัสแดงกีโดยเฉพาะ ลำดับอาการสำคัญของผู้ป่วยหรือผู้ต้องสงสัยว่าป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก เริ่มจากการมีไข้สูงลอย ไข้สูงลอยหมายถึง การมีไข้สูง แม้ให้ยาลดไข้ไปแล้ว ไข้ก็ยังไม่ลด แต่สามารถกลับมาสูงอีก จากนั้นมีอาการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หน้าแดง เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน กดเจ็บบริเวณลิ้นปี่ หรือใต้ชายโครงขวา เนื่องจากอาการตับโต มีจุดสีแดงขึ้นตามลำตัว เช่น แขน ขา อาจมีเลือดกำเดาไหล เลือดออกตามไรฟัน และถ่ายอุจจาระสีดำ เมื่อไข้ลด แต่อาการกลับแย่ลง ซึม มือเท้าเย็น เหงื่อออกมากถึงขั้นหมดสติ อาจเสียชีวิตจากภาวะช็อกได้ เนื่องจากยังไม่มียาต้านไวรัสที่มีฤทธิ์โดยเฉพาะสำหรับเชื้อไวรัสแดงกีการรักษาจำเป็นต้องรักษาตามอาการ เช่น ให้ยาพาราเซตามอลในช่วงมีไข้สูง และที่สำคัญ ห้ามให้ยาแอสไพรินโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้อาการเลือดออกรุนแรงขึ้น วิธีการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออก มี 2 วิธี วิธีแรกคือ การฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสแดงกี ซึ่งสามารถป้องกันได้ครบ 4 สายพันธุ์ โดยเริ่มฉีดตั้งแต่อายุ 9 ขวบถึง 45 ปี และอีกวิธีที่ปลอดภัยกับโรคไข้เลือดออกคือ การป้องกันไม่ให้ถูกยุงลายกัด การหลีกเลี่ยงแหล่งยุงชุกชุม การติดมุ้งลวด การทายาป้องกันยุง ไปจนถึงการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ในบริเวณใกล้เคียงที่อยู่อาศัยอย่างสม่ำเสมอด้วยกฎ 5 ป.ป.ที่ 1 ปิดฝาภาชนะที่ใส่น้ำให้มิดชิด ป.ที่ 2 ปล่อยปลาที่กินลูกน้ำลงในภาชนะที่ไม่สามารถปิดฝาได้ เช่น ปลาหางนกยุง ป.ที่ 3 เปลี่ยนน้ำทุกๆ 7 วัน ในภาชนะต่างๆ เช่น แจกัน ถาดรองกระถางต้นไม้ ป.ที่ 4 ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้ปลอดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เช่น ยางรถยนต์เก่า แหล่งน้ำขังต่างๆ ป.ที่ 5 ปฏิบัติทั้งหมดที่กล่าวมาอย่างสม่ำเสมอ ให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออก